ก็สวัสดีครับอยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ จัดให้ตามคำขอ FC ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่หลายคนรอคอยมาครับ มือแรกแหกมันครับวันนี้เสี่ยเบียร์จะออกงานครับครั้งแรกนะครับ ก็หลายคนอยากติดตามการทำงานของคันนี้นะครับ
เอาตามดินบ้านหน่อยเดียวเนาะ
เงียบป่ะครับนี่เสียงนี่ ซ้ำบ่ได้ยินเลยครับนี่
ลงนี่มันก็ตักกินแหงมันใส่ แต่ว่าเนี่ยมันตัวเปื่อนยาก ถ้ามึงในยามเลย
บ่เอารถดั้ม
บอกกูนะ
เออเจียง
บ่มันลมนี่มันต้องเจียงนี่นี่
เออมันลมไงมันลมมายังคนสิไทย
เอาเมื่อเกาหนูนั่นเยี่ยมมันนี่เนี่ยก็ได้จังหน่อย เอาอันไม่เอาไม่เอาลูก บอกก็เอารถตุ๊กมา
เออว่ะ
เออ
โทรบอกเนี่ยลุงโทรบอกเนี่ย มันสิได้ขายน้ำ
เออไม่นี่นะเราเอาไปไว้แล้วคุณก็ได้
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ให้ดูกันยาวๆนะครับ
เรื่องทำนี่เลย
มันเร่งหมอนี่ มันเร่ง71บ่6
เอาดูนี่ เขาเอาไปได้
คุณน่ะเอ้ย200พ่อเอ้ยเบิ่งมือมัน ซ้ำรถใหม่คุณน่ะ เอออย่าหยองมาหลายเดี๋ยวมันสิขายเพลง ค่า
ตาตามันปลูกไหม เรียกไปมาดา
เออ
แต่กูต้องกินเนี่ยมาใจาย6,000มึงเท่านี่
นาน นี่ครับ นี่ครับรถคันนี้ซื้อมาไว้ขุดคาอีหลีครับนี่ขุดคาครับ ขุดคาไว้เงียบปลูก ขุดคาครับนี่คา
โอ้มึงไปเต้าดอกลักอยู่เว้ย โอ้ย ตากระปุ่นเลยตัวคุณตากระปุ่นเที่ยงมัน เล่า
ขุดคา นี่ครับเอิ้นตัวแก่นี่4 นิ้วครับสั่งอย่างเดียวครับนี่ สั่งแล้วเจ้าของก็ขึ้นไปขับรถท้ายแบบนี้
โอ้ยแล้วว่าลาวต้นดอกหลัก
เสียของเลยว่ะไอ้แก้ว โอ้โห
เจ๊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 ยังหอดฟังคุณเลย
เนาะ
ยืนข้างๆเลยมันยังนอนนั่น
เออมือยาวป่ะนี่ไหม
เนี่ยมันจะได้ค่าเกียรติ
เออ
มันจะบอกเป็นตัวเนี่ย
<laughs> มือยาวป่ะนี่เนาะ
รถดำเนี่ยหวังนี่ รถดำเนี่ยนี่
เออ พอมึงมันมาแต่ละอุ่มครับ ปุ่มกี้แม่ไม่ต้องสืบครับ
มันไปแลกตัวรุ่น รุ่น
มันมาเร่งมันมาเร่งเดี๋ยวให้มันเร่งก่อนเดี๋ยวมันเร่งโชว์ก่อน
นี่ละ
ให้เร่ง10เบิ้ง นิ่มครับ
ครับตัวนี้ยังเท่สิรถกลับแง่ไปเลย
ไปเอารถไถมาเกียร์เถาแก่น่ะนะ
โอ้ยใกล้
ปัวจักตักนี่ หาตักเขาเหลียวเลยนี่ เบิ้งปุกกี้แม่ ฮะ
สาม
สาม ซีนี่ก็บืนตายแล้วนี่ไม่มีมองใส่แล้วครับปุกกี้เบิ้งนี่ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้งานศพยาครับบ่ได้ไปเก็บเต็นท์เก็บหยังซอยเขาเลยครับนี่ ข่อยถือปล่อยเลยเป็นน้ำมูเจ้านี่อยากเบิ่งไรนี่ เอารถคันขาวไปจอดไว้ขนเต็นท์ครับขนเต็นท์กลับไปส่งเขา เมื่องานตักบาตรแล้วครับ มาถ่ายหมูเจ้าเบิ้งนี่แหละเบิ้งข่อยลงทุนทำไหนนี่ ถ่ายหมูเจ้าปล่อยนี่ สานี่อันรอยยี่มาขุดไว้ครับขั้นเก่าเสียเบียร์แล้วครับมาขุดไว้ ตื่นไอ้เงี้ย เดี๋ยวมาเอารอบนี้ครับน้ำออกแน่นอนครับ สิขุดให้น้ำแตกเลย วันโว่บ่ แม่นบ่ อ๋อวันโว่มาขุดไว้ครับวันโว่เสี่ยเบียร์ครับ ซื้อวันโว่มาได้อาทิตย์เดียวครับ ที่พ่อได้กำไร300,000ผู้ใดสิบ่ขายครับ ซื้อมา900,000นะขายไป1,200,000เรียบร้อยครับ มาหาเงินได้50,000ครับวันโว่คันนั้น ไปตลาดตัว เสี่ยเบียร์ตื่นครับตื่นราคาอะไรครับ บอกว่ากองอันเดียวไหม 7,000นะ แต่ว่ากองอากาศซื่อๆเลยอีพอ เอาดูครับโหลดไม่โหลดครับ นิ่มครับพี่น้องเลย
โอ้พี่เป็นแนวขันปลากู
<laughs>
กูจะว่าอยู่ใส่แม่หวัง อ๋อนี่แล้วเนาะดำเนาะ
ดึงลงรางไหมยัง ดึงหกล้อลงรางอีกนิสัยเขานะ นี่พี่น้องถ้าเบิ่งมันจะดึงรถลงรางอีกครับ เจ้าเซ็นยังลูกมาท่านเซ็นมันบ่ ขั้นนี้
เป็นยัง
มาท่านเซ็นมันบ่
บ่
ซื้อหมูหันมาเซ็นนั่นนี่
ก็บักไทยอ๋อมันเป็น
คักแต่ดอก
เรียกมันจนเบิดเนาะมันกับลูกพี่นี่อย่าเอ้ย
เอามาแล้วครับ
ป้าวินไอ้หาบ่ โลบนี่มันหยังวินว่ามึงจังเกิดจะว่าซั่น
เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นกี่ตักนะครับ หนึ่งโอ้ หนึ่งตักแล้วครับโอ้ยเบิ้งกระบะกระป๋องคอยว่ามันสามตักก็อยู่แล้วนะเบิ้งเนี่ย สองแล้วครับพี่น้องแม่เอาจนดากเรียงเลยว่ะ โอ้ยมันสิบ่ได้หารถร่วมเพิ่มมานี่ตักเร็วไปนี่
ว่ามกันว่ามกัน
นี่ครับเจ้าเบิ่งเอาจากคิวอีพ่อสามตักมันมีหมองใส่เหรอ
สามตักเวลาก็ประกาศตักไปแล้ว
เจ้าเส้นเทใส่นี่
นะ เดี๋ยวที่มันก่อน
เทน้ำกันแม่นวะ สี่พี่น้องเอ้ยบ่มีหมองไปแล้วบัดนี้ โอ้ เบิ่งครับ <coughs> เบิด เบิดว่าแล้ว แกว่าอยู่ดากเอ้ยเสียประวัติได้นี่ นี่ครับเบิ้งเฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่ครับโอ้ย ได้รถแรงอยู่แล้ววางขึ้นไป มันมาเหยียบ นี่ครับทีมงานผมมวนมาครับนี่ เฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่ไปหอมไม้หอมอะไรเองเนี่ยครับนี่ เฒ่าแก่เฮ็ดงานว่าเป็นถาดครับเฒ่าแก่นี่ ง่ายแก้วแต่เชียก็บ่มีหม้องใส่เหรอ ไป เออ เบิ่งหม้อให้ปูดำมึง ปูดำนี่ขึ้นได้วะ <laughs> เฮ้ยแกถอดข้อออกให้ยังวะปูแม่ เดี๋ยวรอหน้ายักษ์ครับหน้ายักษ์ครับ นี่ครับว่างจากบ้านเขาครับบ้านเขารับจ้างครับมันมีเวียกครับ เอามันคุยางครับ คุณเขามีธุรกิจครับเขาเลี้ยงควายนะครับ น้ำเสากับไปเกี่ยวหญ้าให้งัวครับให้ควาย อีกเจ้าหนึ่งครับเขาวิ่งดินได้เขา เงินฝากเขาไปซื้อควายครับซื้อควายมาให้เมียเลี้ยงครับ เจ้าล็อกกี้สีน้ำเงินนะครับ หนึ่งนะครับสองครับ นี่ครับหนึ่งตักมันยังไม่ถึง1 คิวเลยนะครับเนี่ย เอาเข้าจริงๆดูครับ พี่ เอ้ยเบิดหมองใส่แล้ววะเนี่ย แพลด ไปสบายสบายครับ ท่านสัปเหร่อตั้งชื่อให้เจ้าขุนแผนครับคันนี้ FC ตั้งชื่อให้แค่นั้นนี่บ่ท่านมีชื่อเลยครับ เขามีมาขาวสดใสสดชื่น สดซิ่ง อันนี้ว่าท่านมีชื่อนะครับ อาจารย์ใหญ่ตั้งให้นี่ครับสัปเหร่อครับเจ้าขุนแผนครับเพิ่นว่า เจ้าขุนแผนแสนดุด ก็ดูครับการทำงานครับ อันนี้ช่างที่ศูนย์อริยะก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ทางช่องแล้วนะครับเสี่ยเบียร์บอกรถ7 คันครับ รถที่เข้าศูนย์คันนี้เสร็จก่อนเขาครับ เสี่ยเบียร์เล่าให้ฟังว่าช่างที่ดูตอนว่ารถที่ไปอุดรนะครับบอกว่า กลัวเอาคันนั้นมาให้ผมซ่อมจน ดีแล้วเสียไม่เอาคันนั้นบอก ก็ขอบคุณช่างอริยะนะครับที่จัดคิวพิเศษให้ครับนี่ ทำให้ FC ได้ติดตามคันนี้เร็วขึ้นครับ อันนี้เขาก็คิดแบบพอเพียงครับ งบไม่ถึงล้านนะครับเขาก็มี200มาใช้งานครับมาหาเงินได้เหมือนกันครับ แล้วเงินเขาก็เหลือด้วยครับ เพราะว่าทีแรกตั้งใจจะไปเอาตัว1.4 ล้าน 1.5 ล้านครับ ตัวนี้เงินเหลือครับแล้วก็ เหลือแม้กระทั่งจะได้ซื้อหัวลากเลยครับเพราะว่า นี่ครับตามสภาพนี่ครับ แล้วที่สำคัญก็ เขาบอกไม่ต้องปวดหัวครับ ไม่ต้องไปปวดหัวกับงวดรายเดือนครับ 60,000 80,000 นี่ไม่ธรรมดานะครับ ลองไม่มีงวด เป็นอะไรที่ ว่าง่ายกะ นอนตารับแหละครับไม่ต้องมือไกลหน้าผากครับถ้ารถมีงวดคุณต้องดิ้นนะครับ <coughs> สมมติตัว200ไปทำงาน รายเดือนนะครับเดือนละ120,000แล้วงวดเดือนละ80,000นะครับหักให้คนขับประมาณ10,000 20,000เลยนะครับ แล้วจุกจิกจีปาถะ ก็เหมือนคุณต้องทำงานแค่ส่งงวดนะครับถ้า200นะครับ ก็มันก็ดีครับเพราะว่าถ้าเป็นป้ายแดงครับแต่คิดดูคุณทำงานรายวันนะครับ ก็เฉลี่ยวันละ 4,000 นะครับ200นะครับถ้าทำรายเดือนวันละ 4,000 เอง แล้วคุณไม่คิดค่าสึกหรอของคุณบ้างเหรอครับรถคุณจะสึกหรอชั่วโมงมันจะกินไปเท่าไหร่ครับ อันนี้เล่าสู่ฟังครับ คนเราคิดไม่เหมือนกันครับชอบไม่เหมือนกัน อันนี้เราพูดในแง่คิดของฝั่งนี้นะครับ จะยังไงก็ช่างก็นี่ครับ ดูครับ เขาหาแค่นี้เงินเขาเหลือใช้ครับเหลือเก็บเหลือจะซื้อหัวลากอีกคันแล้วก็เขาไม่มีหนี้รายเดือน ก็ เป็นความคิดที่ พอเพียงครับ perfect อยู่ได้ครับ รถก็ไม่ได้แพ้ป้ายแดงครับดูครับสภาพการทำงาน ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับ มีเพื่อนผมเล่าให้ฟังบอกว่า เขามี200อยู่3ตัวครับเพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่าถ้างานคิวมันจะไม่ไปทำครับ มันบอกทำได้แต่มันเหลือน้อยครับ มันกดดันบางทีต้องหักไปหักมาเหลือแต่พอได้ลูกน้องทำงาน เพื่อนเล่าให้ฟังว่า ส่วนมากเขาจะตัดเอาเลยครับตัดเหมาไปเลย อันนี้เล่าอย่างนะครับเพื่อนเล่าให้ฟังนะครับ งานตามป้ายนะครับ1,900,000นะครับ1,900,000นะครับตามป้ายนะครับ แต่ฟังดีๆครับ เพื่อนผมน่ะมีหอตกครับ ตัดมาทำแค่900,000ครับอันนี้คือเรื่องจริงครับ แล้ว1 ล้านมันไปไหนครับ คุณคิดดูดีๆครับประเทศเรามีครับ คุณเชื่อไหมครับ มันไปไหนหมดครับ งบเกือบ2 ล้านรถทำงานแค่900,000นะครับที่จ้างรถมาทำงานให้มันเสร็จ แล้วอีกล้านหนึ่งมันไปใส่ครับ โอ้ไม่อยากพากครับ บางทีเพื่อนผมก็แต่ก่อนมันก็ต้องยอมรับครับมันเล่าให้ฟังว่า เพราะรถมีงวดนี่ครับ พวกคิวงานหลวงมันถึงบีบราคาถูกๆได้ ออกว่าน้ำ ก็บ่เป็นตาออกว่ะ มันตั้งแต่สุดมือเนาะ
บ่ มันคือคนเรามันยากเปลี่ยนน้ำมันเฮามันขามันแคบดิ อาดามิ ไอ้ดามิมา มันต้องจิตเขาอ่ะนี่
แม่งบ่ควรพอหน่อยเลยวะ อันนี้ทำเป็นซากวางกว่านี้ครับ บักเบียร์มันดึงรถลงล่างแล้วครับเนี่ย สามันแคบไปซื้อครับ นี่เป็นสาเก่าน้ำแต่เป็นสาใหม่บ่ต้องถามครับดึงลงล่างอย่างเดียวครับ มูรถดำมาที่ยืนอยู่ทั้งทางหมดมือยาวมาเนี่ย ฟังคุณเอาหอดไหน
ไป
ฟังคุณ
มาคุยกลางเลย มีดักเลยเอ้ยมันโคตร ต่อดิ
เป็นอย่างเนาะรถใหญ่ ซ้ำนี่เอ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดแล้วดอกดินขุดง่ายๆนี่ว่าแต่พ่อ นี่พี่น้องครับ ดินมันมีด่านพ่อหน่อยเบิ่งไปจอกครับ เฮ็ดนี่ได้ไปเจาะแต่ด่านครับ เอ้าคันนี้ซะนู่นนี่บ่วนบ่
วันโว้เนี่ยสาววันโว้เนี่ย
<laughs> วนบ่มันยองไงครับ วนบ่อาทิตย์เดียวครับ
ตัวอย่างมืดดู รถโว้ หลังผม
คุณยากเนาะใช่ว่าบ่
รถมันบ่เท่สุกไปเดานะ มันเท่อยู่กลางเอาอยู่ต้องเอาปลายมันงัดออกไปเอา
ผู้ใดบ่ชินครับยากเนี่ยกระบะมันหน่อยเนาะ
อย่างแล้ว
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะวุดปิดเลย
เต็มเลย ได้ตักหนึ่งกับพ่อหรอกเลย
ฮะ
ได้ตักหนึ่งกับพ่อ
สามตักพี่น้องเอ้ยรถกระป๋องมึงเนี่ย เอะแมะลงเรียบร้อย
ว้า รถเอานี่เต็มไปดิมันคือรถหน่อยเนี่ยว่า
แม่น
มือมันกว้างนะ เต็มกลางไปหมดเลยนะ
เอา จัดให้เบิ่งม่วนๆแล้วครับพี่น้องครับ เป็นยังไงก็คอมเมนต์เพิ่มเติมมาครับเป็นยังไงรถใหม่ครับรถใหม่ ใหม่เฮาเก่าเขาครับ ฝากติดตามนะครับสำบายดีครับ